เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ประจำปี 2567 พิกุลเกมส์ 2024 ซึ่งมีการจัดการแข่งขันกีฬาหลายประเภท เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีในหมู่นักเรียนค่ะ ดร.บัญชา ปลื้มอารมณ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 เป็นประธานในพิธี และเป็นประธานจุดคบเพลิง เปิดการแข่งขันกีฬาสี พิกุลเกมส์ 2024 ด้านดร.อรรถผล ธิรพรพงศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเปิดเผยว่า การจัดกิจกรรมกีฬาสีครั้งนี้ โรงเรียนได้รับเกียรติ วงโยธวาทิตจากมณฑลทหารบกที่ 11 หมวดดุริยางค์ในการนำนักเรียนนักกีฬาเข้าสู่สนามการแข่งขัน โดยการจัดกิจกรรมกีฬาภายในได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 การประกวดขบวนพาเหรดที่แต่ละคณะสี ซึ่งประกอบด้วยคณะนนทรี ยูงทอง จามจุรี นิโลบล ราชาวดี ได้นำศิลปะการแสดงและวัฒนธรรมท้องถิ่นจากภูมิภาคต่างๆ มาแสดง ในระหว่างที่มีการเดินขบวนพาเหรดด้วย อาทิ การแสดงผีตาโขนบุญบั้งไฟ ประเพณีลอยกระทงเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการประกวดกองเชียร์ ผู้นำเชียร์ คทากร และ sport dance เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ
เห็นการแสดงออกของเด็กเขามีความสุขครับ แล้วก็เขามีความตั้งใจ แล้วก็ถือว่าประสบสำเร็จมากๆเลยครับวันนี้ครับ
กีฬาสีโรงเรียนยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องๆทุกคนมากค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทางโรงเรียน แล้วก็ขอบคุณทางผอมากๆนะคะ ที่ยังสนับสนุนกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้น้องๆค่ะ
Yeah, I love this school so much. It's amazing. It's such an amazing environment too. Thank you.
It was very amazing. We had so much fun. Yes, thank you so much for welcoming us to the school. Thank you.